อันเนี้ย เดี๋ยวต้องให้ แอดมิน โอมถ่ายรูปไว้ด้วย เนี่ยแบบนี้ไม่ต้องไปตีเป็นปิลันขาวนะครับ นี่คือ พระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เนี่ยไม่ต้องไปตีเป็นพระปิลันขาวไม่ต้องไปตีเป็นอะไรเลย อันนี้นะ ให้แคปหน้าจอ นะครับแล้วบันทึกยืนยัน confirm ไว้เลยว่านี่คือพระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
อยากได้องค์นู้น
ผมไม่สามารถจะให้ได้ ต้องบอกก่อนครับ นะองค์ที่ เป็นลำดับที่หกสิบห้านั้น ซึ่งเป็นสมบัติตระกูลของเขาที่รับมาจากมือหลวงปู่ศุข เพื่อนๆรู้ไหมครับ เขาก็รักผมใจดีกับผม ผมก็ให้ราคาเขาไปในราคาที่ไม่น่าเกลียด ไม่รู้ผมเก็บไว้ตรงไหนอ๋อผมเอาไปทำตลับผมเหลือแต่ลูก นะครับนี่ส่วนอันนี้ นะครับอ้าวถ้าอยากได้ ให้กดห้าแล้วกันองค์นี้ นะครับเนื้อผงพุทธคุณหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พระผงที่เก่าเป็นร้อยปีเห็นไหมครับ ถ้าเอาเขาจริงๆเนื้อก็ประมาณปู่อ้นบางจากนะ เนื้อก็ประมาณปู่อ้นบางจากก็ร้อยกว่าปีเหมือนกันนะครับ เนี่ยก็ร้อยกว่าปีเหมือนกันเนื้อก็ประมาณปู่อ้นบางจาก ตั้งแต่ที่ผมได้พระปู่ศุขมาทั้งหมดในช่วงหลังๆอันนี้ ก็เป็นองค์แรก พิมพ์แรก นะองค์แรกพิมพ์แรกนะครับพิมพ์เดียว เหมือนกัน นะนี่คือหลวงปู่ศุขไม่ต้องไปเถียงกับใครนะ ผมจะเอาลงหนังสือครับแล้วก็ชัดเจนครับนี่คือพระปู่ศุข แฟนเพจทุกท่านมีเวลาสามนาทีครับในการเป็นเจ้าขององค์นี้ อยากนะอยากให้ เพื่อนๆน่ะที่ดูไลฟ์ผมอ่ะ ได้เห็น อยากให้เพื่อนๆที่ดูไลฟ์ผมได้รู้จัก ไปเจอที่ไหนเอากลับมาขายผมได้ ในราคานี้เลยในราคาที่มีการปิดไปจากไลฟ์ผมเนี่ย นะครับผมแค่เอามาสร้างการรับรู้ นะครับถ้าใครไปเจอพระแบบนี้ที่ไหนอะแคปหน้าจอไว้ เอามาปล่อยเช่าให้ผมในราคาเดียวกับที่ลูกค้าปิดผมไปในไลฟ์ได้เลย นะถ้าไม่นำออกมาแบ่งปันหมุนเวียนคนก็จะไม่รู้ นะอันนี้รับประกันการันตี นะครับให้เลยว่าเป็นหลวงปู่ศุขชัดเจน เอาไปใช้พุทธคุณน่ะไม่ต้องเสียเงินล้านไม่ต้องจ่ายเป็นล้านไม่ต้องจ่ายหลายแสน แล้วในผงพุทธคุณเนี่ยคือหลวงพ่อต้องลบผง เอามวลสารวิเศษต่างๆนะครับมารวมกันสร้างเป็นพระผง เหลือเวลาสองนาทีเศษๆครับ นะ สำหรับเรื่องราวของพระหลวงปู่ศุข ไปปีหน้าเลย สำหรับเนื้อผงเนื้อดินเนื้อคุกลักข้ามไปปีหน้าเลยไม่มีแบ่งให้ใครแล้วครับ ก็อยากจะรู้ว่า ผมหมดที่ได้มาตอนนี้สร้างการรับรู้ไปแล้วเนี่ยอีกปีหนึ่งผมจะเก็บได้กี่องค์ เมื่อคนเขารู้กันหมดทั้งประเทศแล้วนะ นะครับก็คงมีแต่คนเลี่ยมทองแขวนกันคงไม่มีใคร เขาเอามาปล่อยเช่าแต่อย่าลืมนะครับ นะให้บันทึกคำพูดผมไว้เลยเจอแบบที่ผมแบ่งเช่าเมื่อไหร่ ไปเอามาปล่อยเช่าให้ผมในราคาที่ผมแบ่งเช่านี้เลย นะครับ เอามาปล่อยเช่าให้ผมในราคาที่ผมมีแฟนเพจปิดผมไป หน้าไลฟ์นี้ได้เลย เหลือเวลากันอีกห้าสิบสองวิ เห็นไหมครับระหว่างโลหะตะกั่ว และผงพุทธคุณ คุณคิดว่าอะไรวิเศษอะไรศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วแต่แล้วแต่คุณเลยครับแต่ อันนี้องค์แรกในในการเล่นพระของผมยี่สิบกว่าปี พิมพ์ไม่ซ้ำวัดอื่น นะครับ คำว่าเนื้อผงอะ ถูกจำกัดโดย ปริมาณผงที่เอามาใช้สร้าง อ่าสี่วิสุดท้ายครับ นะอ้าวดีใจด้วยครับสี่วิสุดท้ายครับ หมดเวลาครับ ดีใจกับผู้ได้นะครับ พระบางอย่างผมก็ต้องเอาชนะใจตัวเองในการที่แบ่งสร้างการรับรู้ นี่คือการอนุรักษ์ นี่คือการเผยแพร่พุทธคุณ นะฮะใครเจอพระแบบนี้ เอามาปล่อยเช่าผมในราคาเนี้ยที่แฟนเพจปิดผมไปเนี่ย แล้วผู้ที่เอาไปใช้ คุณสามารถนะที่จะอาราธนาชื่อหลวงปู่ศุขนะครับได้เลย สร้างน้อยกว่าตะกั่วสร้างน้อยกว่าทองผสม อ่ะใครได้ไปก็ดีใจด้วยครับนะฮะ ก็ถือว่าหลวงปู่เมตตาผมเยอะนะครับ ในขณะที่ผม นะ ทำประวัติหลวงปู่ศุข ก็ทำให้ผมได้รู้ นะครับพระวัดต่างๆที่หลวงปู่ศุขท่านไปออก ได้วัตถุมงคล จากคนที่เราไปหาข้อมูลในบ้าน อ่าผมต้องบอกงี้ก่อนเวลาผมอ่ะมันเหมือนคุณอ่ะ นะใส่ใจ นะครับอะไรสักอย่างคุณก็จะตามไปหาข้อมูลจากบ้านลูกศิษย์ลูกหา แน่นอนครับบ้านลูกศิษย์ลูกหาเหล่านั้นก็ต้องมีพระหลวงปู่เก็บ และบ้านลูกศิษย์ลูกหาเหล่านั้น ก็มักจะไม่รู้ราคาพระหลวงปู่และไม่ขายพระหลวงปู่ ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ การที่เราไปเจอของหลวงปู่เนี่ย ผมก็จะต้อง อาราธนาในใจด้วยว่าขอให้ได้ของหลวงปู่กลับไปบ้างเถิด ก็ต้องขอแบ่งเช่าแล้วจากบ้านลูกศิษย์เหล่านี้นะครับเขาจะไม่เรียกราคาเพราะเขาไม่รู้ราคาครับ เพราะเขาไม่ได้เล่นพระไม่ได้ซื้อขายพระ สังเกตไหมคนขายพระจะไม่รู้ข้อมูลหลวงปู่ แต่คนที่รู้ข้อมูลหลวงปู่ จะไม่เล่นพระ จะเป็นอย่างนี้เสียส่วนมาก นะครับ ผมก็มีหน้าที่ว่าขอ นะก็บางครั้งก็นึกในใจ ขอไปใช้ นะขอไปให้ลูก นะครับอ่าขอไปให้ลูกก็ลูกค้า นะครับ ไม่หรอกฮะก็คือขอมานะครับเวลาได้แบ่งปันมาก็บอกว่า นะขอครับคุณอาได้เอาพระหลวงปู่เนี่ยไปช่วยคนนะเพราะวัตถุประสงค์หลวงปู่ทำพระขึ้นมาก็เพื่อช่วยคนใช่ไหมครับ ทุกวันเนี้ย นะคนอยากได้พระหลวงปู่มาก อ่าก็เลยไปโดนของเก๊กันซะเยอะ ถ้ามีแท้ๆ ไปให้คนที่เขาอยากได้พระหลวงปู่ใช้ ผมก็ว่าตรงตามวัตถุประสงค์ของหลวงปู่ ซึ่งสร้างพระขึ้นมาช่วยคน อ่าจากคนจนให้หายจนจากคนป่วยให้หายป่วย อ่าจากคนมีเคราะห์ให้พ้นเคราะห์ นะครับถ้าคุณอามีมากกว่าหนึ่งองค์ผมก็ขอแบ่งปันไปแล้วกันคุณอาจะคัดเก็บไว้ให้ลูกกี่องค์คัดเก็บไว้ใช้กี่องค์ก็ตามสบายอันไหนที่คุณอาคิดว่าพอแบ่งปันได้ผมก็ขอแบ่งปันมา อันนี้มันก็คือคำพูดที่ผม นะฮะเวลาที่ไปหาข้อมูลแล้วเจอวัตถุมงคลเหล่านี้ตามบ้านลูกศิษย์ก็จะนะครับขอเขาแบบนี้ก็ได้มาแบ่งปัน นะครับแฟนเพจ โอเคครับอ่ะอย่างนี้ไม่ต้องไปบอกเป็นพระปิลันขาวเป็นปิลันขาวก็หลายหลายหมื่น นะแต่อันเนี้ย นะเป็นปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าไม่ต้องไป ให้เป็นที่อื่นเลยนะครับ อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้มีพระแบบนี้เอามาขายผม ผมก็ซื้อราคาที่แฟนเพจผมแบ่งเช่าไปเนี่ย นะครับ